กลับมากู้ชาติกันต่อไปพร้อมกลิ่นจลุงจลุงเอ้ยนี่นามสกุลจลุงอะไรนะ
ใช่ฮะจรุงคนฮะ
จลุงคนเลยนะ
อ่าฮะแปลว่าคนคนที่หอมหอม
โอ้ คนที่หอมโอ้โหชื่อเหมาะกับเทปนี้มาก
แต่ผมเหม็นมาก
<laughs> อย่างที่บอกท่านผู้ชมเห็นไหมกลับมาแป๊บเดียวพักกันแป๊บเดียวท่านผู้ชม
<laughs> ครับ นี่นี่
ดูกันใกล้ๆนี่เริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรนะเริ่มนะตกตะกอน
เริ่มตกตะกอน มันตกตะกอนละ
และข้างบนเนี่ยใสกิ้งเลย
ใช่เหมือนตาตั๊กแตน
และข้าง เออ <laughs> และข้างล่างแล้วมันจะแบบแยกชั้นกันอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
ฮะ
แล้วลองคิดดูสิว่าอย่างที่อาจารย์ปุณบอกในเบรกที่แล้วถ้าเราคิดว่านี่คือน้ำหอมแบบหนึ่งกับนี่คือแป้งปัดทินผิว
ประทินผิว
นี่คือโอ้โหผมเชื่อว่านี่คือนวัตกรรม
ใช่ใช่เครื่องหอมอีกชิ้นหนึ่งแล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์ก๊อฟพูดถึงโจมาโลนนี่ยังไงนะฮะ
เครื่องหอมอีกชิ้นหนึ่งของโลกแน่นอนอืม ครับต้องบอกก่อนว่าคุณโจนะฮะ
ครับ
เราอาจจะคุ้นโจนูโวแต่นี่คือโจมาโลน
อ๋อ
<laughs> คล้ายๆกันไหม
อ๋อเป็น
คือเขามีวิธีคิด
<laughs> คุณคุณคุณโจมาเดี่ยว
มาเดียว <laughs> อันนี้มันอโลน
ๆอ๋อ
นะต้องบอกก่อนว่าเขาคิดวิธีในการที่จะเหมือนกับปรุงเครื่องหอม
อืม
นะเขาบอกว่าจริงๆนะน้ำหอมเนี่ยเคยเคยมีคนพูดกันผมก็ไม่เคยลองนะเขาบอกถ้าฉีดสองกลิ่นเนี่ยมันกลิ่นมันจะตีกัน
ฮะ เออกลิ่นมันจะตีกันใช่ใช่เพราะเวลาผมไปเลือกซื้อเนี่ยพอผมจะฉีดซ้ำนู่นนี่เขาเขาจะไม่ให้ฉีดซ้ำ
ใช่ไหม อ่าอ่า อ่า
เขาเขาจะไปเอาไอ้แผ่นกระดาษมาแล้วดมต่างหากมากกว่า
อ๋อมาลอง แต่อาจารย์ปุณก็จริงๆก็อยากไปได้กลิ่นหอมมาที่ตัวเลย
ก็อยากให้เขามาดมมาดม
อ๋อ
หอมไหมน้อง
หอมไหมน้อง
ดม
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือนวัตกรรมอย่างหนึ่งซึ่งผมอยาก
<laughs> เออซึ่งแปลกเนาะ
ยิ่งแปลกก็คือเราสามารถนะฮะเลือกกลิ่นในการผสมเองได้
เหมือนแบบวันนี้มูดแบบนี้แล้ว
คือมันอารมณ์น้ำแข็งใสเลยนะลองคิดดู
เออเออเหมือนเหมือนสีน้ำเลยนะ
เอ้ยมันเหมือนผลไม้นะที่กินสองอย่างแล้วเป็นเหมือนอีกอย่างหนึ่ง
เออเออ เออ
คือกำลังบอกท่านผู้ชมว่าลองคิดดูว่าถ้านะมีกลิ่นมะลิแต่ไปรวมกับอีกอันนึงกลิ่น
อืม กลิ่นบุหงาลำไป
อะไรสักอย่างหนึ่งบุหงาลำไปแล้วมันอาจจะเกิดเป็นกลิ่นใหม่
ฟืด
ผมว่านี่แหละมันคือการที่เราบอกว่ามีน้ำหอมแค่สองสามขวดแต่ว่า
เออ
create กลิ่นได้อย่างมากมาย
มันทำให้ผมนึกถึงคำของที่อาจารย์ก๊อฟชอบพูดบ่อยๆนะว่าคือบางทีเราเราเรามีภูมิปัญญาอยู่ด้านหนึ่งแล้ว
อ่ะ
เราเราต้องการการต่อยอดเราอาจจะต้องไปถามคนที่มีความรู้ในอีกด้านหนึ่ง
อันนี้สำคัญเลย
เช่นทางด้านเคมีทางด้าน
เออคือบางทีเนี่ยผมพูดตรงนะมีการวิเคราะห์วิจัยเรื่องพวกนี้แต่ส่วนนักวิชาการก็ทำพวกนี้แล้วอยู่บนหิ้ง
ไงอะไรเงี้ย แล้วก็ก็เก็บไว้
เออไปเก็บในห้องสมุดเก็บในห้องวิชาการแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้กลิ่นมันก็นิดเดียวเราต้องต่อยอดสิเออ
อืม เออเออ ใช่บางทีชาวบ้านก็อยากรู้นะแต่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนี่ถ้าเกิดจับจับแพะมาชนแกะได้นี่ผมว่ามันน่าจะ
ครับ ไม่รู้อะ ผมว่าอันนี้สำคัญบางหน่วยงานของเรานะเขาชอบ
ครับ
business matching
อ่า
จับคนผลิตมาเจอคนที่จะขายให้อย่างที่โจมาโลนที่เจอเนี่ยเขาเจอนะผมเชื่อว่าการเจอมันไม่ได้บังเอิญ
ครับ อืม
มันเป็นการคิดทดลองหรืออะไรต่างๆลองดูแล้วแบบอย่างที่บอกไงอยากปรุงน้ำหอมใหม่แล้วก็ทำขึ้นมา
ครับ มันมีตัวอย่างของแบรนด์ที่เอามาทำไหม
ผมเนี่ยชอบจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วนะมีแบรนด์น้ำอบไทยที่ชื่อว่าแจ่มกมล
ฮะ อืม แจ่มกมล
นะ
แค่ชื่อนะครับคุณผู้ชมถ้าสำหรับผมจำกมลนี่
ครับ
ย้อนไปสักสามสิบปีได้ไหม
มีความเป็นไทยสูงมากหรืออะไรมาก
สูงมาก
ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครนะเป็นลูกหลานเจ้าของหรืออะไรต่างๆ
อืม
แน่นอนอย่างแรก
ครับ
ทำให้อยู่ต่อไป แต่ผมอยากแนะนำอย่างนี้ นอกจากอยู่ต่อไป ผมอาจจะแตกลายแบรนด์ได้ไหม
เออ
คืออยากรักษาชื่อเดิมรักษาไว้ผมแนะนำแต่ว่าลองมาแตกลายให้ปัจจุบันขึ้นมา
รักษาไว้อืม ให้มันให้มันดูดูร่วมสมัยขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออีกแนวคิดหนึ่งฮะเขาบอกว่าน้ำอบไทยนะก็เหมือนน้ำหอมต่างประเทศนี่แหละหลักการนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าแต่ปัญหาค่านิยมคนไทยเหมือนเหมือนอย่างที่เราเล่ามาตลอด
เออใช่
ไม่ใช้น้ำอบน้ำปรุงแต่ชอบซื้อน้ำหอมเอาเงินออกนอกประเทศจำนวนมาก
อืม คือค่านิยมของบ้านเราเนี่ยนะ
อ่า
ก็รู้ๆกันนะฮะก็คือเชิดชูต่างชาติไว้ก่อน
ครับ
เหยียดหยามบ้านตัวเอง
นะ
เออไม่ใช้ของไทย
ครับอ่ะ
ดูผมได้เนี่ยใส่กางเกงยีน
อ่า
ไทยแท้ๆเลย
ครับ
ฮะ
ไม่เหมาะเลยนะ
<laughs> ไม่หมด
เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองคิดดูสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเลยเอาแบรนด์แบรนด์นี้นะมาลองแลกเปลี่ยนพูดคุยกันดู
ครับ
ว่าเราจะต่อยอดยังไงได้บ้างโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะเขาบอกข้อมูลนะเขาบอกน้ำอบไทยใครใช้เนี่ยล้าสมัยเชย
อืม ฮะ เชย
นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเหมาะกับคนสูงวัยและใช้ในเทศกาลแบบวิเคราะห์หรือการวิจัยเหมือนอย่างที่เราบอกเป๊ะ
อืม เป๊ะ
แต่เขาบอกว่าและจุดแข็งล่ะเมื่อกี้จุดด้อย
เออเออ
จุดแข็งบอกว่าสืบทอดมาอย่างยาวนานและเป็นสูตรชาววัง
น่าสนใจ
วังไหนไม่รู้นะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกชาววังเนี่ยก็คือสืบทอดมาจากโบราณ
ครับ
แล้วก็แหมปรุงในวังหรืออะไรเนี่ยดีของดีอยู่แล้วอ่า
ผมจะต้อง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 ฝากชื่อเจ้าของแบรนด์เขาไว้หน่อยนะครับชื่อคุณทิพย์กมลบูรพัก
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้น
โอ้โห มีแนวคิดที่เอออยากอยากอยากปรับปรุง
แนวคิดในการต่อยอดแบรนด์
ต่อยอด
เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคืออะไรท่านผู้ชมเขาเลยมามองว่าจริงๆแล้วชูจุดขายใหม่ให้กับแบรนด์
อือหือ
น้ำอบที่เคยเฉยๆอย่างแจ่มกมล ให้เป็นชูจุดแข็งด้านอื่นไหมอ่า
เออแล้วร่วมสมัยให้กับกับกลุ่มเป้าหมายที่แบบอายุลดลงมานิดนึง
ครับ ครับ
ที่ไม่ใช่เป็นคุณป้า
อ่า
คือทำให้มันดูทันสมัยขึ้น
เพราะฉะนั้นวิธีแรกท่านผู้ชมง่ายๆนะอาจจะมีการแตกลายหรืออะไรแจ่มกมลเป็นอย่างอื่นอะไรต่างๆก็ได้
ครับ อือหือ อืม
นะฮะส่วนที่สองที่ทำในการที่จะต่อยอดคือเขาจุดขายเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเลยจากจุดขายที่เคยบอกว่าเอ้าไปใช้ในเทศกาลงานบุญสิหรืออะไรต่างๆเขาบอกว่านี่แหละคือเครื่องหอมบำรุงผิว
อ่า ครับ บำรุงผิว
อ๋อ คือใช้ได้ทุกวันน่ะเช้าเย็นน่ะคือท่านผู้ชมลองคิดดูว่าทาครีมอ่ะสองเวลาเช้าเย็นนี่มันนะแต่ถ้าใช้ตามเทศกาลอุ้ยนาน
อืม อ่าอ่า นานนี่เช้าเย็นนี่ทาทาทุกวันบำรุงผิวไปด้วยผิวจะขาวใสเหมือนทาธนาคารของพม่าโอ้
นะ อ่าเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ตามสูตรนี้ต้องบอกก่อนสูตรน้ำน้ำอบของบ้านเรานะ
อะไรอย่างนี้ ครับ
นี่คือน้ำหอมแต่เขาบอกว่าถ้าจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำมันงาหรือน้ำมันหอมระเหยต่างๆที่
อืม
บำรุงผิว
เหมือนน้ำมันอโรมาอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อโรมาท่านผู้ชม มันบวกกันได้นะ
อืม
และถ้าเป็นอโรมาด้วยแล้วก็มีสรรพคุณในการบำรุงผิวผมว่าน่าสนใจมากนี่เขาก็เลยเริ่มแตกนะ
อืม เริ่มแตก
เขาบอกเขาทดลองเลยนะเขาไปผสมน้ำมันงาทาน้ำมันผิวหอมระเหยหรืออะไรต่างๆแล้วก็
อืมอืม
ดีไม่ดีนะจุดขายพวกนี้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าลองไปติดต่อรีสอร์ทว่าทำกลิ่นที่มันมี signature หรือเฉพาะผมไปรีสอร์ทที่หนึ่งท่านผู้ชมที่สมุย
ครับ ฮะ
เขาบอกเลยว่า กลิ่นของการที่มาทำสปาเนี่ยนะมีกลิ่นที่เป็นของโรงแรมเขาโดยเฉพาะด้วย เป็นกลิ่นที่มาจากน้ำมันมะพร้าว
อื
นี่สร้าง signature ของโรงแรมตัวเองเลยเขาบอกวิธีที่สองที่เขาทดลองนอกจากเมื่อกี้อย่างบอกสร้างคุณสมบัติการรับรู้ว่าบำรุงผิวแล้ว
ม ครับ
ข้อสองที่แจ่มกมลทำก็คือปรับสูตรเรื่องกลิ่นหอม
อืมเรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะปรับสูตรเรื่องกลิ่นหอม
ครับ ไอหอมแบบเย็นๆหอมแบบชวนให้รู้สึกว่าที่นี่
สงสัย
สงสัยหัวเทียนบอก
หัวเทียนบอดอะไรเงี้ยเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ให้ความหอมที่นำมาเนี่ยมันร่วมสมัยมัน
ใช่
modern ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญเขาบอกว่าการที่เขาปรับสองส่วนนี้หลักๆเขาบอกว่าน้ำหอมส่วนใหญ่เนี่ยส่วนผสมมาจากดอกไม้หลายชนิด
อ่าฮะ อืม ครับ
รวมเป็นกลิ่นเดียว
อ๋อ
น้ำหอมไทยท่านผู้ชมไปคว้ามา เจ็ดแปด ชนิด
ฮะ
แล้วก็มารวมกันมันเลยกลิ่นมันเลยกลายเป็นว่ารวมกันแล้วก็ตีกันหน่อย
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าจริงๆ
แต่ว่าแต่ว่าไทยนี่รวมกันไม่ได้เลย
อ่า
รวมปุ๊บตีกันเลย
รวม <laughs> แต่ว่าไอ้นี่ประเด็นการเมืองตลอด
<laughs>
แต่ว่าประเด็นก็คือเขาลองไปทดลองนะเขาบอกว่า
ครับ
ลองแบ่งเป็นหมวดหมวดไหมคือให้มันมีความเด่นของอะไรบางอย่างเช่นมะลิจัสมินก็จัสมินอ่าถ้าแบบกลุ่มนู้นก็กลุ่มนู้น
อ่า อ่า ถ้าแบบกุหลาบก็กุหลาบ
อ่าเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะกลิ่นของมันจะไม่เหมือนอย่างปัจจุบันเพราะปัจจุบันเนี่ยมันรวมทุกกลิ่นเลยมันรวมหมด
แก้ว มันรวมหมด แล้วก็จริงๆแล้วผมผมผมแนะนำนะครับคุณทิพย์กมลนะครับก็พยายามหากลิ่นที่มันไม่ต้องการการเคารพบูชามากก็ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจริงๆ
ครับ อ่า ครับ อ่า
ผมก็เห็นใจ
ครับ
บางทีคุณหญิงคุณนายไฮโซเนี่ย บางคนก็อาจจะอยากใช้น้ำหอมไทยไง
อ่า
แต่กลัวเหลือเกินกลัวคำคอรหาจากคนรอบข้างไงว่า
โอ้กลิ่นโบราณเลยนะ
นี้โอ้โหกลิ่นมาไป
<laughs> กลิ่นโบราณเลยนะคุณหญิง
ไปวัดไหนมาเนี่ย
อืมนั่นดิ
อะไรเงี้ยเออผมผมผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบ
นะ สำคัญ
สำคัญ
และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน
ครับ
ผมอยากย้ำเลยท่านผู้ชมสิ่งสำคัญที่สุดผมเนี่ยเคยมีโอกาสประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ
ครับ
ไปดูกลุ่มหัตถกรรมต่างๆที่ทำเครื่องเกี่ยวกับบำรุงผิวแชมพูประคำดีควายสมุนไพรต่างๆทุกคนไปไปตกม้าตายที่ตรงไหนรู้ไหมฮะ
อืมอืม อืม ฮะ
แพ็กเกจจิ้ง
แพ็กเกจอ๋อใช่เลยเรื่องนี้
บรรจุภัณฑ์ท่านผู้ชมผมพูดตรงๆนี่เล่าประสบการณ์เลยนะมีคนซื้อแชมพูประคำดีควาย
ครับ อ่าฮะ
คิดภาพตามขวดละชาวบ้านขายนะฮะ
ครับ
ชาวบ้านไปซื้อขวดที่สำเพ็งมาขวดแบบอยากให้ต้นทุนถูกไง
อ่าอ่าขวดขวดใสๆฮะพลาสติกอ่ะ
ขวดใสๆ ห้าบาทขวดพลาสติกห้าบาทบวกกับแชมพูประคำดีควายต้นทุนนะฮะสิบห้าบาทขวดละยี่สิบบาท
อืม ครับ ครับ
เขาซื้อไปนะฮะไปเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ขายขวดละ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะคุณสมบัติมันคือทำให้ผมไม่ร่วง
บะเจ้า
เราเนี่ยชอบมีพ่อค้าคนกลาง
เป็นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
และท่านลองคิดดูว่าถ้าอย่างนั้นแล้วแบรนด์แต่ละแบรนด์ให้ความสำคัญของสิ่งต่างๆพวกนี้ ผมว่าถ้าสมมุตินะกลิ่นมะลิมันก็มี corporate ของหรือว่าการทำให้เราเห็นตั้งแต่ความเป็นมะลิตั้งแต่ตอนกล่องมาแล้วไง
อ่า
อ่าแล้วเปิดเข้าไปข้างในหรืออะไรต่างๆท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมเคยเจอนายทุนบางคนนะฮะ
ครับ
ที่ลงทุนกับ packaging บรรจุภัณฑ์พวกนี้กับฉลากต่างๆเขาบอกเลยนะเขาบอกผมเลยนะอาจารย์ทำยังไงก็ได้ให้ฉลากอะ รู้สึกว่าของข้างในแพง แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าพอลงไปแล้วนะรายละเอียดเนี่ยนะ
ฮะ
บรรจุภัณฑ์ทั้งหมดแพงกว่าผลิตภัณฑ์ข้างใน
อืม
แล้วไปขายถ้าโทรมาตอนนี้ จริงๆ
<laughs>
เป็นอย่างนั้นจริงๆในทุนรวยระเบิดระเบ้อ
เฮ้ย สุดๆจริง
แต่ว่ากลุ่มแม่บ้านกลุ่มอบตได้เงินอาจจะเท่าเดิม
ก็ก็ก็พอพออยู่ได้อะไรของเขาไป
ผมเลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเรามองศักยภาพของเราเอาจุดต่างๆพวกนี้มาแล้วมองทั้งระบบอุตสาหกรรมเลย
อืม
มองไปจนถึงการตั้งหน้าร้านการอะไรต่างๆครับ
คือคือมองให้มันครบวงจรเลย คุณผู้ชมผมผมบอกเลยนะว่าของเรามีเอกลักษณ์
อ่า
มี Product ที่ดี
ครับ
มีมีรากเหง้ามี story ที่ยืนยาว
อ่า
นะถ้าทำอย่างที่อาจารย์ก๊อฟว่าคือบรรจุภัณฑ์ทำให้ดี
อืม
นะครับมีการคิดที่แตกลายได้หลากหลาย
ใช่ครับ
มีความร่วมสมัยมากขึ้น
อืม
มีการสื่อสารกับกับผู้ใช้กับกลุ่มเป้าหมายให้ให้ชัดเจนไปเลยอันนี้อันนี้ทำเพื่อเพื่อเด็กๆแบบยูทิปอะไรเงี้ยอันนี้ทำเพื่อผู้ใหญ่หน่อย
ครับ เออ ครับ
อันนี้ทำเพื่ออะไรคือคือทำทำมันชัดเจนคือแทนที่จะทำแบบเขาเคยทำกันมายังไงก็ทำอย่างนั้น
อ่า
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หน่อย
ถ้าแค่รับจ้างผลิตผมว่าตอนนี้ไปไม่รอดจริงๆ
ไปไม่ได้
และถ้าท่านผู้ชมดูรายการเราและเอาแนวคิดต่างๆมาพัฒนาจนทำให้ได้อย่างนี้นะ
ครับผม
ก็
กู้ชาติแน่นอน
กู้ชาติครับนะต้องบอกท่านผู้ชมว่าจริงๆเราเห็นความความมีเสน่ห์ของเครื่องหอมไทยแน่นอน
นะครับ เกิดจากความเหม็นของผมคนเดียวนะเนี่ย
นะจนเราได้เรื่องได้ราวไปจนถึงนะแตกลงแตกลายหรืออะไรต่างๆแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้นะบิวตี้ลองคิดดูดิไอ้เกี่ยวกับประทินผิวความงามกลิ่นพวกนี้เขารวยกันทั่วโลกแต่ทำไมเราเรา
เออ ถูกแล้วเรามาอยู่ นี่จริงๆนะเราเป็นประเทศที่มีการนวดการสปาอะไรเยอะเยอะประเทศหนึ่งในโลกเลยนะ
ครับ อ่ะลองคิดดูแถวรัชดาพระรามเก้าไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้น
คิดดูว่าแค่ เออเออเออ ไม่ใช่ คือคือถ้าเราส่งผลิตภัณฑ์เราไปแค่พวกนี้นะแล้วโอ้โห
ครับ
ยังไงก็ได้ให้ให้ธุรกิจอื่นประกอบเขารวยแต่เราก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่
อ่า ถ้าใครลองมองหรืออะไรต่างๆอยากปรึกษาพวกเรานะหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะมาเลยส่งมาเลยนะ Facebook
ครับ นี่เลย ตามนี้เลย
ดูทีวีนะฮะและหรือมาที่ดูทีวีดีดี แอท จีเมล ดอท คอมก็ได้นะปรึกษากันได้
ครับ ก็จริงๆผมผมพวกผมเองก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยคุยกับเราได้เลย
ครับ
นะครับจะติจะชมจะว่าจะด่าอะไรผมทุกอย่างอาจารย์ก็รับผิดชอบครับ
ผมพูดตรงๆแต่ว่าเตือนไว้อย่างหนึ่งพวกเราท้อง่ายนะฮะ
ครับ
<laughs> ดุมาด่ามานะนะเพราะฉะนั้นติดตามพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์นะสิบเก้านาฬิกาถึง
<laughs> ร้องไห้ออกด้วย ครับผม
ยี่สิบนาฬิกาที่สถานีดีไซน์ AtDesign Channel วันนี้เวลาหมดแล้วติดตามเราได้ในอาทิตย์หน้า สิบเก้านาฬิกาเป็นประจำนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ